ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน กลับมาพ้อกันนะครับ <coughs> วันนี้ก็ได้ เป็นวันหวยออกนะครับวันที่ทุกคนตั้งตารอคอยเนาะ ก็บ่มีไผฮู้นะครับว่ามันเลขสิออกตัวใดก็ได้ นะครับ อันนี้ผมสิซื้อส่วนตัวนะครับ เอานี่ละ เอา3ตัว นะเลขบนผมกะ เอาตัวนี้ นะครับเป็นตัวเด่นสุด2ตัวนี้ละเป็นตัวเด่นสุดนะครับเป็นเลขบน มันเป็น2ไหม3 3ตัวนะครับ ที่มานี่ก็คือมาแจ้งซื้อๆดอกนะครับมาแจ้ง ว่า ยังไงนะครับถ้าผู้ใดรอได้ก็ขอให้รอบ่าย2 โมงเด้อบ่าย2 โมงนะครับ มันจังสี บ่าย2 โมงนั่นก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะให้เลขหางเดียวนะ แต่โอกาสถูกมัน ผมว่ามัน 95% นะครับ บ่าย2 โมง นะเป็น เลข12ชุดนะครับ12ชุด บนล่างนะครับ ถ้าผู้ใดรอใดก็รอนะครับมีที่ซื้อก็รอบ่าย2 โมงนะครับ แต่ผมจังสี นั่นให้นะ แล้วก็อันนี้ผมมาเขียนไอ้ใส่ตัวใหญ่ให้บ่ทันนะครับ เป็นเลข2ตัวบนนะครับ2ตัวบนเบิ่งเอาเด้อ2ตัวบน ที่ว่าคาดว่านะครับ อย่าไปเอาแต่สีเขียวที่ผมแต้มไว้นะให้ดูนะครับให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆเด้อ73 74 75 76นะครับ64 65 66 67 55 56 57 58 37 38 39 30นะครับ ให้เบิ่งเอา นะ แต่ อันนี้ผมจับตามแต้มนะครับ ไม่เกี่ยวกับ ตัวดับตัวเด่นนะ ผมจับเอาตามแต้มนะครับถ้า3มาก็37 38 39 30ถ้า5มาก็55 56 57 58 6มาก็64 65 66 67ถ้า7มาก็73 74 75 76นะครับ อันนี้ผมจับตามแต้ม อันนี้จับแบบ3ตัวนะครับ3 3 8 2 3 8 3 5 6นะ2 6 5แล้วก็3 7 4อย่างประมาณนี้นะครับผมไม่ได้เขียนใส่ใบง่ายให้นะเดี๋ยวผมเขียน ใส่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าพี่น้องมีเลขมีอะไรก็แต้มนะครับ เอาแค่นี้เนาะ แต้มรวม2ตัว บนนะครับแต้มรวม2ตัวบนเด้อ0 1 2 3แต้มรวม2ตัวบนนะครับ อันนี้เป็นแต้มรวม3ตัวเด้อแต้ม3ตัว นะครับ 3 4 5 6นะครับแต้ม3ตัวนี้3 4 5 6อย่างแต้มรวม2ตัวนี้ก็คือ0 1 2 3อันนี้เป็นแต้มล่างทีนี้ แต้มล่างก็คือ0 9 8 7แล้วก็6นะครับ เบิ่งมันสิมาบ่งวดนี้นะครับยังไงก็ให้จับเอาตามแต้มนะครับ แต่ว่าแต้มก็ เอาไปเป็นแนวทางนะครับ เป็นแนวทางถ้าแต้มรวม2ตัวบนใครได้ที่แต้มมาก็0 1 2 3นะครับแต้ม3ตัวก็3 4 5 6เอาอะไรบวกอะไรก็ได้นะครับให้มันได้3 4 5 6แต่ว่า2ตัวนี้ก็0 1 2 3ถ้า0 1 2 3ก็ แต่ผมเริ่มจับแต่เลข3ขึ้นไปนะครับเลข2เลข1เลข0ผมไม่ได้จับนะผมจับตั้งแต่เลข3เลข5เลข6เลข7เลข8เลข9ผมก็บ่จับนะครับผมจับแค่ ถ้าสมมติว่าเป็นเลข9นะสมมติว่าเป็นเลข9พี่น้องก็9ได้0ก็9 1 9ได้1ก็9 2ถ้า9มานะครับจะเป็น9 1 9 2 9 3 9 4นะ ถ้า9มานะครับ หรือ1มาก็1 0 1 1 1 0 1 1 1 2และ19นะครับถ้าเกิดว่าเลข1มานะ ก็นี่ละ ถ้าพี่น้องชอบตัวใดก็ บางคนโอ้มัก7แห้ง7ก็7อะไรได้0 7อะไรได้1นะครับมันได้เลข4ตัวแค่นั้นแหละ หรือว่าท่านใดมีหลัก10ที่แม่นๆนะครับหลัก10บนที่แม่นๆก็ให้จับให้มันได้แต้ม0 1 2 3เด้อ นะครับ จับแต้มให้ได้0 1 2 3อันนี้ผมคิดของผมไว้นะครับ <coughs> อันนี้ผมคิดของผมไว้3 8 5 6 6 5นะมันเป็นเลข กลับกันได้ตัวนะครับ5 6 6 5เนี่ย 57 57 75นะครับ67 76นะ37 73มันก็เลยหลายตัวเนี่ยนะ แต่คิดว่า น่าจะมีให้เห็นสักหนึ่งคู่นะครับในนี่ น่าจะมีให้เห็นสักหนึ่งคู่ สำหรับ2ตัว แต่ยังไงก็แล้วแต่เด้อ ผมคิดว่าให้รอนะครับ บ่าย 2 โมงเด้อเดี๋ยวผมสิส่งให้หรือว่าผมจะลงในนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นคลิปสั้นๆผมจะไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับ อันนี้เป็นออมสินนะ ออมสิน ออมสินผมฟันไปที่ ตัวนี้2ตัวนี้ให้เน้นล่างนะครับเน้นล่าง2ตัวนี้ออมสินให้เน้นล่างนะครับ6070ถ้าเกิดว่าเป็นเลขบนนะเป็นเลขบนผมก็ยังคงเน้นไปที่ เลข6กับเลข7นะ เน้นไปที่เลข6กับเลข7บนสี่หางนะครับ เบิ่งว่ามันสิมาบ่ อันนี้เป็นเลขบนนะครับ บนออมสิน63 64 73 74นะครับเลขล่างให้ซื้อ6070หรือว่า อาจจะมักตัวนี้ก็ได้นะ50อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่นี้ที่ผมดึง <coughs> ผมดึงออกมานะครับดึงออกมาเป็น ที่ว่าคัดเล่นนะมันจะได้1 2 3 4 5 6ชุดนะ แต่ถ้าเลขบนผมจะแยกบนแยกล่างเลยนะครับงวดนี้63 64 73 74ให้เป็นเลขบนนะครับ แต่เลขล่างให้ซื้อ60 70ประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้เป็นเลขไทยรัฐเดลินิวเนาะ ก็ ชนกันมี75นะครับ75เจ้านี้ก็มีนะครับ75 57 74นะครับ74 75 74 75นะครับ74 75นะ นี่ผมจับของ ไทยรัฐเดลินิวบางกอกทูเดย์แล้วก็ อะไรนะมหาทักษะนะ มาบ่มากระสางมัน <laughs> ส่วนตัวนะครับ ชอบ70จากสิมาบ่มาบ่รู้คือกันนะครับ ก็โอเคนะครับการสรุปทุกหวยนะเป็นออมสินก็สรุปแล้ว แล้วก็2ตัวบน2ตัวล่างก็สรุปแล้วนะครับแต่ที่แน่ๆให้รอสัก 14 นาฬิกานะบ่าย 2 โมงผมอาจจะลงเป็นคลิปสั้นๆแต่ผมไม่ได้คุยหรอกผมสิลงให้เบิ้งนะครับ แล้วก็ พี่น้องที่มีไลน์นะครับอย่าลืมทักมานะ เพื่อ บางทีผมก็ไม่ได้ส่งให้ทุกคนนะครับ เพราะมันเยอะ เป็น300-400นะ ในไลน์นั่นก็ได้ อาจจะส่งบ่เบิดนะครับเพราะว่า มันเป็นรายแยกนะครับรายแยกรายบุคคลเนาะผมก็จะส่งให้ เผื่อบางทีผมส่งไม่หมดผมอาจจะลงให้เป็นคลิปสั้นๆคลิปหนึ่งนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ